สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของช่องเมย์ในปีนี้ เมย์ก็เลยอยากจะมาทำคลิปที่ดูแลสุขภาพของตัวเองกัน หลังจากที่เรานะคะได้ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับอาหารที่ลดคนละครึ่งกันไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าหุ่นพังมากค่ะ จนมาถึงจุดที่เมย์คิดว่า เราควรที่จะหยุดได้แล้วแหละ ก่อนที่มันจะสายเกินไปควบคุมไม่ได้นะคะทุกคน ก็เลยจะมาทำ challenge ลดน้ำหนักนะคะ แต่ไม่ใช่ลดน้ำหนักธรรมดา เราจะต้องมีแรงบันดาลใจนั่นก็คือลดน้ำหนักตามใหม่ดาวิกานั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห พูดถึงใหม่ดาวิกานะคะ เราไม่ต้องพูดมากเลยค่ะ ให้ภาพนะคะมาเล่าเรื่องเลยค่ะทุกคน เมย์เชื่อนะคะว่านี่คือหุ่นในฝันของสาวๆหลายๆคนนะคะ เอาล่ะค่ะ สูตรของใหม่ดาวิกานะคะ ก็มีดังนี้เลย ข้อ1นะคะก็คือการทำ IF ค่ะ หรือที่เรียกว่า intermittent fasting นะคะ ก็คือการ จำกัดการกินนะคะ ให้อยู่ในช่วงเวลา 8 16 ก็คือกิน 8 ชั่วโมง แล้วก็อด 16 ชั่วโมงนะคะ ส่วนเรื่องการทำ IF เนี่ย ถ้าใครสงสัยอะไรอย่างเงี้ย เมย์อยากให้ทุกคนลองไปหาใน YouTube ใน Google ดูนะคะ ก็จะมีข้อมูลมากมายเลย โอเค และอย่างที่2นะคะ ก็คือการลดน้ำตาลแล้วก็ลดแป้งนะคะ ข้อที่3นะคะ ก็คือการเดินวันละ 2 กิโลขึ้นไป โอเค ข้อนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำไหมนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้พิจารณาละกันทุกคน <laughs> ต่อไปนะคะ ข้อ4ค่ะ คือการดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ใหม่เนี่ยเขาได้ดื่มน้ำวันละ 1.5 ลิตร ก็เท่ากับน้ำขวดใหญ่ขวดหนึ่งนะทุกคนในเซเว่นน่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการทานวิตามินบำรุงนะคะ อันนี้คือเมย์ไม่แน่ใจว่าเมย์จะได้กินหรือเปล่าทุกคน แต่โอเค หลักๆที่เมย์จะทำเลยนะคะ ก็คือการทำ IF
เมย์เลือกทานอาหารตอน 8 โมงถึง 4 โมงค่ะ
การลดน้ำตาลลดแป้ง แล้วก็การดื่มน้ำนะคะ เยอะๆ โอเค เมย์นะคะจะมาทำเป็นเวลา 5 วันนะทุกคน ให้ดูผลลัพธ์ว่าภายใน 5 วันนี้ค่ะ เราจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนนะคะ ไปดูน้ำหนักค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน โอเค
และนี่ก็คือน้ำหนักของเมย์นะคะ 50.2 นะคะ นี่ก็เป็นเวลา 8:25 ทุกคน เราก็จะมาเริ่มมื้อเช้าด้วยแซนด์วิชแล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็นี่ก็คือน้ำนะคะ น้ำขวดใหญ่ที่เราจะกินในวันนี้ แต่อันนี้เมย์ไม่รู้ว่ามันกี่ลิตรอะเนาะทุกคน เมย์เลยว่าวันนี้จะกินสัก2ขวดนะคะ เดี๋ยวกินขวดนี้หมดแล้วเดี๋ยวกินอีกขวดนึงต่อ โอเค เดี๋ยวไปกินเลยค่ะ มื้อกลางวันของเมย์นะคะ ก็เป็นแกงเห็ด หมูแดดเดียว แล้วก็ข้าวสวยค่ะ นี่ก็เป็นขนมนะคะ ที่เมย์คิดว่าจะเอาไว้กินระหว่างวันนะ เป็นเหมือนเมล็ดฟักทองนะคะ ผสมน้ำผึ้ง อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตานะคะของขนม เดี๋ยวจะลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยนะคะ อันนี้แต่อยากกินเล่นเพลินนะคะทุกคน เพราะว่า น้ำตาลมันก็เยอะอยู่เหมือนกัน มันหวานอยู่นะ
คน ตอนนี้ก็คือว่าหิวแล้ว วันแรกมันก็ยากอย่างนี้แหละเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะกิน น้ำมะเขือเทศดอยคำ สักหนึ่งแก้วแล้วก็ รีบนอนเลย ยังไงเราก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 8:27 แล้วในวันที่2 วันนี้นะคะที่เมย์จะกินก็มี แซนด์วิชนะคะ ทูน่าสลัด แล้วก็เป็นกาแฟร้อนของเซเว่นค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องมีน้ำเปล่าขวดใหญ่ขวดหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกิน ให้หมด1ขวดนะคะ เมื่อวานเมย์ก็กินหมดนะทุกคน แต่ไม่ถ่ายให้ดู แล้วนี่คืออาหารกลางวันนะคะ เมย์กินผัดผักกับข้าวเปล่าค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทูน่าแครกเกอร์นะคะ ถุงหนึ่งจะมี 5 ชิ้น เมย์ไว้มากินตอนที่รู้สึกว่าหิวหิวขนมนะคะ ในช่วงบ่าย แล้วก็กินสลัดผัก 3 สีด้วยค่ะ อันนี้ซื้อจากเซเว่นนะคะ จะมีอกไก่ไข่ต้ม ข้าวโพด แล้วก็แครอทนะคะ อันนี้ก็คืออร่อยดีนะทุกคนกินกันหิวได้
นี่ก็เป็นมื้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ มันก็คือผัดผักเนี่ยแหละที่เมย์กินไปเมื่อตอนกลางวันนะคะ แล้วมันเหลือก็เลยเอามากินอีกรอบ
สวัสดีวันที่3นะคะทุกคน วันนี้นะคะ ตื่นมาก็หิวมากเลยค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆก็คือยังไม่หิวเท่าตอนลดน้ำหนักตาม IU ทุกคน ถ้าใครนะคะยังไม่เคยดูคลิปเก่าของเมย์ลดน้ำหนักตาม IU นะคะ ก็ลอง ไปดูกันได้นะทุกคน
วันนี้นะคะเมย์ก็เลยไปซื้อมาแล้วค่ะ กาแฟแล้วก็แซนด์วิชนะคะ เดี๋ยวจะไปทานแล้ว แล้วก็เรามาเจอกันอีกทีมื้อเที่ยงเลยค่ะ ในส่วนของมื้อกลางวันนะคะ เมย์กินเป็นหมี่แห้งหมูตุ๋นค่ะ แล้วนี่คืออัปเดตน้ำล่าสุด กินไม่ได้แค่นี้เองอะทุกคน พยายามอยู่นะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะทุกคน อาหารเช้าของเมย์เหมือนเดิมเลย เป็นกาแฟแล้วก็แซนด์วิช วันนี้เป็นแซนด์วิชไข่ดาวกับสลัดปูอัดนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ
มื้อกลางวันเมย์กินเป็นต้มจืดเต้าหู้หมูนะคะ แล้วก็เป็นข้าวเปล่า แล้วก็ add topping เพิ่มด้วยหมูทอดค่ะ
เช้าวันสุดท้ายของการทดลองนะคะ เมย์ก็กินเหมือนเดิมเลย แซนด์วิช แล้วก็กาแฟ ส่วนมื้อกลางวันนะคะ เมย์กินเป็นโจ๊กหมูใส่ไข่ลวก2ฟอง แล้วก็ใส่หมูทอดค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เมย์จะต้องมาชั่งน้ำหนักแล้ว แต่อยากจะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะลงหรือเปล่า เพราะว่าเมย์เพิ่งลดได้แค่ 5 วันเองนะคะทุกคน <coughs> แต่ในเรื่องของสัดส่วนนะคะ เมย์ก็รู้สึกว่าพุงของเมย์เนี่ยมันก็แบนลงนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ไปดูกันนะคะว่าสัดส่วนของเมย์เป็นยังไงบ้าง ทุกคนแล้วนี่ก็เป็นน้ำหนักของเมย์นะคะ 48.7 นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เมย์นะคะ ได้ให้ทุกคนไปดูสัดส่วนแล้วก็น้ำหนักมาแล้ว เมย์ก็พบว่าสัดส่วนของเมย์เล็กลงนะคะ จากตอนแรกๆ จากวันแรกๆที่เมย์ให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือมันลดลง หน้าท้องของเมย์ก็แบนลงนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายทุกคน เพราะมันแค่ 5 วัน แล้วก็น้ำหนักนะคะ ก็ลดมาจาก 50.2 ลดเหลือ 48.7 นะคะ ซึ่งมันก็น่าจะประมาณกิโล 1.5 กิโลนะคะทุกคน คือมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเมย์เนี่ยไม่ได้ลดแบบหักโหมมากนะคะ เพราะว่าเมย์ทาน 8 ชั่วโมง แล้วก็อด 16 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเมย์คิดว่าวิธีเนี้ย มัน เมย์สามารถที่จะทำมันไปได้ยาวๆนะคะทุกคน และเมย์คิดว่าคนทั่วไปเนี่ยน่าจะเริ่มจากชั่วโมงประมาณนี้ก็คือกำลังดีนะคะ ก็คือไม่อดเกินไป แล้วก็ไม่กินเยอะเกินไปนะคะทุกคน การทำ IF ครั้งนี้นะคะ มันก็ทำให้ร่างกายของเมย์เนี่ยรู้จักความหิวมากขึ้นด้วยนะคะทุกคน คือปกติเราไม่หิวเราก็กินถูกไหม คือแบบเราก็หาขนมอะไรมากินให้ปากมันไม่ว่างอ่ะ ก็ให้มันกินกินเข้าไป ซึ่งมันก็ไม่ดีเลยเนาะทุกคน การลดน้ำหนักครั้งนี้ของเมย์นะคะ เมย์ก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทานน้ำเยอะขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยที่เมย์จะทานแค่ 1 แก้วถึง 2 แก้วต่อวันนะคะ ต่อวันนะทุกคน คือเมย์ไม่ค่อยชอบกินน้ำเท่าไหร่ ก็ตอนนี้เหมือนเป็นการบังคับตัวเองนะคะ ว่าเราจะต้องกินให้ได้ 1.5 ลิตรต่อวันอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยกินน้ำเยอะขึ้น แต่ว่าเมย์ก็ขอสารภาพนะคะว่า ไอ้5วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ทุกวันที่เมย์เนี่ยกินหมดนะคะ 1.5 ลิตร แต่เมย์ก็คือพยายามกินให้หมดนะคะ ซึ่งมันก็เยอะกว่าก่อนหน้านี้ที่เมย์ไม่ได้แบบฝึกตัวเองอะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เมย์ก็อาจจะไม่ได้ให้ความรู้อะไรมากมายนะคะ แต่คือจะมาบอกแนวทางให้กับทุกคนนะคะว่าการทำ IF เนี่ยมันสามารถลดน้ำหนักได้จริงนะคะทุกคน แล้วเมย์คิดว่าเมย์จะทำต่อไปด้วยยาวๆเลย โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ